อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน ผมจะพาไปดูวันนี้ผมมานอนอยู่ปั๊มคาวเทค ดู คันหนึ่งคันหนึ่งนี่คันผม จอดนอนนี่ไม่ไหวเมื่อคืนนี้ ดีนะดีนะ ตายคารถแล้วมั้ง ตายแล้ว เอ้ย กาแฟไข่ลวก กาแฟไข่ลวกเอ้ย อย่าอ่อนแอนัก อย่าอ่อนแอนักอย่าอ่อนแอนัก ไปอาบน้ำ เดี๋ยวเขาจะโทรตามแล้ว เดี๋ยวเขาก็โทรตามแล้ว
เคาะจริงๆไอ้สัตว์
<laughs> เร็วๆเข้าเดี๋ยวซ้อมว่าอีก เร็วๆ สายแล้วเดี๋ยวเขาโทรตามอีก นี่ทุกคนจอดอยู่2 คัน ไปไหนก็ไปกัน2 คันนี่แหละครับ นอนด้วยกัน เดี๋ยวดิ นั่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไป กินกาแฟไข่ลวกครับสั่งร้านค้าไว้ มีห้องอาบน้ำมีอะไรพร้อมครับนี่ปั๊มคาเทค ไหนทุกคน อากาศเย็นกำลังดีเลย เนี่ยครับไปไหนก็ไปกัน2 คัน นี่แหละคนนี้แหละที่ผมเนี่ยคนนี้แหละที่ผมฝาก เข้ามาทำงานด้วย เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องครับ อยู่ในคนคนเดียว นี่นะไม่เคยผ่านรถน้ำมันเลยนะวิ่ง งานตู้งานรถพ่วงเก่งรถพ่วงนะเนี่ยเซียนนะเนี่ย ถอยหลังได้เอวอ่อนสบายเลยผมเคยไปขับรถพ่วงกับเขาอยู่แป๊บหนึ่ง ก็เลยชวนมาขับรถน้ำมันด้วยรายได้มันดีกว่าเนาะนู้นมันเหนื่อยเนาะ ไปไหนไปกัน ไม่เคยลุยไหนลุยกันไม่เคยอันนี้เลยทุกคน มาละมาละ ไว้เด้สั่งกาแฟกับไข่ลวกไปแล้ว กินเปล่ากาแฟไข่ลวกอ่ะจะได้สั่ง กินเปล่ากาแฟไข่ลวกอ่ะ อาบน้ำ จะได้สั่ง
โอ้โหหน้าคนตื่นก่อนไอ้สัส ไม่ต่างกับกูเลย
<laughs> นอนไม่หลับ
ฮะ
นอนไม่หลับ ไปดิ
กูหนาวอ่ะ
หนาวล็อกเย็น รอนู่นนะ รอนู่นนะ
อย่าเศร้าอ่ะ
กาแฟไข่ลวก นี่นะครับ กินกาแฟไข่ลวกก่อนทุกคน อันนี้คบกันตั้งแต่ไอ สมัยเป็นเด็กรถครับ10 กว่าปีแล้ว ไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วสอไปแล้ว นี่ ไปทุกคน อย่างเรียบมาทุกคน เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ นี่ของแท้ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนี่ นี่นะอันนี้ เป็น เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเลยนะ คือตั้งแต่ผมเป็นเด็กรถนะคนเนี้ย คบกันมาตั้งแต่เป็นเด็กรถอ่ะทุกคน ผมไม่คิดว่า ช่วงที่ว่าเป็นเด็กรถเนาะ ช่วงเวลาที่เป็นเด็กรถอ่ะ ผมก็คิดว่า เป็นเด็กรถแป๊บนึงแล้ว ก็ต่างคนต่างออกเนาะ ต่างคนต่างแยกย้ายออกงานไป มาเจอกันอีกทีนึงต่างคนต่างขับรถแล้วทุกคน ไอเฮียเขาก็ไปขับไปรถอะไรของเขาแหละ ตามประสบการณ์เขาแหละเขาก็ไปอยู่รถพ่วงขับทุกเหล็กมั่ง10 ล้อมั่ง6 ล้อมั่งเขาก็ไปอยู่วงการนู้นเนาะแต่ผมมาอยู่วงการน้ำมันเลย มาเจอกันอีกทีนึงตอนที่ผมตกงานผมก็ออกจากที่นี่ไปแล้ว ผมออกจากที่นี่ไปประมาณสัก3 เดือน ออกไปเดือนแรก ผมไปเจอผมก็เลยทักไปถาม เป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่เนาะ ผมก็ทักไปถามว่าทำงานอยู่ไหน เพราะว่าทำงานอยู่แถวบ้านผมก็เลยออกไปขับรถไอ้ ตู้ทึบเนาะ ตู้ทึบ10 บานรถพ่วง ขับอยู่ นี่แหละเพื่อนผมนี่แหละ ไปขับอยู่ ผมบอกมีงานไหมขอไปทำด้วยได้ไหมผมคิดว่าอยู่ใกล้บ้านแล้วแม่งสบายเว้ย แม่งไม่สบายอ่ะงานมันโคตรลำบากเลยอ่ะมันหนักเลยผมยังแบบว่าเฮ้ยคนทำได้ไงวะผมต้องถามเพื่อนผมคนทำได้ไงวะเงินก็ไม่ได้ว่าจะเยอะนะ โอ้ขยันมากขยันมันไม่บ่นเลยทำงานก่อสร้างไปไหนไปหมด ผมเข้าไปผมบอกว่าผมคุยตลอดนะผมคุยกับเนี่ยคุยกับเพื่อนผมตลอดแล้วผมบอกว่า เฮ้ยกูไม่ไหวว่ะผมไม่ใช่ทางของผมเนาะแต่ผมก็ยังได้ประสบการณ์ตรงนั้นมา ประสบการณ์ขับรถพ่วงมาหน่อยนึง ช่วง3 เดือนเนาะ ผมบอกเอ้ยกูไม่ไหวว่ะกูขับไม่ได้ว่ะมันก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรมันก็บอกเออแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงมันก็บอกผมงี้เนาะ โอ้เพื่อนคนนี้แบบสุดยอดเลย คือ ผมจะพูดว่า เพื่อนไม่จำเป็นต้องมีเยอะทุกคนมีแค่ คนสองคนพอไว้แบบจริงใจเลยนะแบบคบกันจริงใจเลยนะแบบสักคนหนึ่ง เนี่ยผมก็มีแค่มันนี่แหละ2 คน มีแค่เฮียนี่แหละ2 คน แต่ผมอายุน้อยกว่าเขานะแต่ว่าเราก็เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้องนะ อยู่ในบางทีก็ เป็นพี่เราบางทีก็คำพูดก็เหมือนเป็นน้องเราล่ะอยู่กันไปแล้วก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากเราอยู่ด้วยกันด้วยความจริงใจนะ โอ้ผมไม่คิดว่าจะโคจรมาเจอนะเพื่อนผมคนเนี้ย จากกันไป นานแล้วอ่ะ10 กว่าปีอ่ะเพิ่งมาเจอกันอีกทีนึงก็ต่างคนต่างขับรถแล้วอ่ะ โอ้โหอุบัติเหตุ คบกันไม่ต้องคบกัน ด้วยผลประโยชน์ทุกคนถ้าคบกันด้วยผลประโยชน์ยังไงมันก็ทะเลาะกันยังไงมันก็แบบพอไม่มีผลประโยชน์มันก็อย่างว่าแหละ ผมคบคนนี้แบบจริงใจแบบไม่มีนะผลประโยชน์ผมไม่คิดเล็กคิดน้อยนะบางเรื่องบางอย่างถ้าเกิดเรามาคิดเล็กคิดน้อยนะทุกคนมันมีทุกที่ทุกคนอ่ะถ้าเกิดเรา เอาคำพูดหรือว่าเอาการกระทำ มาคิดเล็กคิดน้อยนะมันก็ต่างคนต่างเห็นแก่ตัวแหละเนาะแต่เราอย่าไปคิดตรงนั้นเราคบกันด้วยใจเราแบบ มีไว้จริงใจสัก คนสองคนก็พอแล้วเพื่อนอ่ะไม่ต้อง นี่ผมไปไหนผมจอดนอนด้วยกันตลอดเลยนะวิ่งงานน่ะ ไปไหนมาไหนถ้ามาด้วยกันเนี่ยจอดนอนจอดกินข้าวแวะไหนแวะกัน แล้วช่วงนั้นผมออกมาจากที่รถพ่วงเนาะแล้วผมก็ชวนมาด้วยชวนมาอยู่ ที่นี่โอ้ตอนแรกผมก็เป็นห่วงเหมือนกันเป็นห่วงมาก เอามาอยู่รถน้ำมันแล้ว ไม่เคยเข้าวงการรถน้ำมันเนาะผมบอกว่าให้ไปทำบัตรทำอะไรโอ้โหทำเสร็จสับไปรอเลย กระตือรือร้นดีแบบ ผมมาอยู่ปุ๊บ ไปวิ่งงานโอ้ตอนแรกผมคิดว่าจะอยู่ไม่ได้แล้วผมก็ คนไม่เคยอยู่ในวงการนี้มันต้องมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดทุกคน เราต้องอดทน เนี่ยมีความอดทนมากทุกวันนี้สบายแล้วเก่งแล้วประงาดแล้ว มีเพื่อนไว้จริงใจสักคนหนึ่ง ผมบอกตั้งแต่แรกเลยผมบอกตั้งแต่เข้ามาเลยบอก มีอะไรคุยกันทุกเรื่องไม่ต้องอันนี้กัน เพราะว่ามันไม่มีใครที่แบบว่า จริงใจเท่ากับเราคบกันมานานเนาะบางคนก็มาทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ที่ทำงานที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยกับเพื่อนกับฝูงครับทุกคนบางเรื่อง5 บาท10 บาทอย่างเงี้ยมันมาทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องเนาะเรื่องเล็กๆน้อยๆมีอะไรก็คุยกัน อย่าไปคิดถึงประโยชน์ถ้าคบกันแล้วคบที่ผลประโยชน์แป๊บเดียวก็เลิกลาครับ คบกันด้วยใจเนี่ย ยังไงก็ ไม่มีวันอันนี้หรอก ตั้งแต่ผมอายุเท่าไหร่วะน่าจะ22ได้นะผมคบกับไอเฮียทุกวันนี้35แล้ว ไอเฮียก็น่าจะประมาณ38 39แล้วนะ37 38แล้วมั้งน่ะ ก็ห่างกันประมาณ4 ปีได้ครับทุกคน เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนผมไม่ห่วงแล้วเก่งแล้ว มีอะไรก็โทรคุยกันตลอดเวลาวิ่งงานผมก็ โทรหาผมตลอดผมก็โทรหาบางทีก็เป็นห่วงบางทีไปไหนคันเดียวเงี้ยเราก็ต้องโทรหาละ นอนหรือเปล่ากลัวจะไม่จอดนอนไงชอบลั้นไง เดี๋ยวให้ซ้อจัดการหน่อย ชอบลั้นเนี่ย ทะลูนทะลูนลั้นลั้นลั้นพอบอกว่าให้นอนไม่นอนพอถึงเวลาอดหลับอดนอน2 วัน2 คืนอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาก็ไข้ไง อันนี้ก็ ร่างกายก็ไม่ไหวทำเป็นวัยรุ่นไปได้ พออายุเลข3แล้วมันก็ต้องพักผ่อนนะทุกคน <coughs> โอ้ซักกาแฟไปตาตั้งเลยทุกคน นู่นนะไปนู่นแล้วนู่นนะ เสี่ยงเกิน มาผมไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะอยู่ที่นี่แบบบางทีวิ่งงานแบบกินข้าวเที่ยวไงเราก็ต้องทำเที่ยวใช่ไหม เราก็ต้องวิ่งให้ทันเขาทำรอบทำอะไรอย่างเงี้ยแต่มาด้วยกันเงี้ยรู้อยู่แล้วแบบไปก่อนเลยเพราะน้ำมันคนละตัวมั่งแบบ ถามว่าขับรถน้ำมันอันตรายไหมผมว่ารถอะไรมันก็อันตรายเหมือนกันนะทุกคนเรียกว่าแต่รถน้ำมันเลย มันอันตรายหมดทุกรถอะล่ะถ้าเกิดว่าเราประมาทเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ประมาททำตามขั้นตอนระมัดระวังไม่เผลอเลยเงี้ยมีสติตลอดอย่างเงี้ยมันก็ปลอดภัยนะ เพราะว่าเราอยู่หลังพวงมาลัยอ่ะ แค่ขับรถเนี่ยขาก็เข้าคุกแล้วข้างหนึ่งทุกคน <coughs> เสี่ยงบางที เราเป็นรถใหญ่เขามาชนเราเกิดอุบัติเหตุยังไงเราก็ผิดอยู่แล้วเนาะเขาก็มองรถใหญ่ผิดตลอดอะ เอ้าลืมชวนซื้อน้ำอ่ะ ผมอยู่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยอันนี้นะแบบผมรู้จักหลายคนที่ทำงานแต่ผมไม่ค่อยยุ่งด้วยเพราะ ผมมาทำงานเนาะมาทำงานหาเงินรู้จักแค่ว่าทำงานที่บริษัทเดียวกันก็พอรู้กันเยอะพอมีผลประโยชน์เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน รู้แค่พอ ให้เราไม่ทะเลาะกันก็พอ รู้แค่ภายนอกผิวเผินก็พอครับ อย่างนี้ เราคบกันมาตั้งนานแล้วเราก็เลยแบบไปไหนก็ไปด้วยกันกินข้าวก็ไปด้วยกันที่อยู่ร้านมันก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านบางทีก็ออกไปกินข้าวข้างนอกกัน อยู่ด้วยกันไม่ห่างอ่ะไม่ห่างตูดหรอกซ้อ <laughs> ตาขาวจะตาย ให้คนอื่นหมดแล้วนะสติกเกอร์ยังไม่ได้ให้เพื่อนผมเลย <laughs> แจกคนนู้นคนนี้ไม่แจกเพื่อนเลยเดี๋ยวไปข้างบนเดี๋ยวค่อยไปติดกัน ไวแป๊บๆ8 โมงแล้วทุกคนนอนเมื่อคืนนี้ ตื่นมา ตี 3นอนตอนตี 3กว่าแล้ว ยังไม่อิ่มเลยก็เลยนอนแค่พอฟ้าสางแล้วก็เลยมาต่อ ดูท้องนาบรรยากาศดีมากทุกคน มีหมอกมีอะไรด้วยขับรถมันก็ดีอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ยโดนใจโดนฉีดยาปุ๋ย ได้ไปเที่ยวในตัวครับทุกคน แต่ไม่ดีที่ว่า จะพูดยังไงมันก็บางที ก็อยู่บ้านหลายวันนะ อยู่บ้านหลายวันนะพอวิ่งงานก็คือมาแค่ตกค้างนี่แหละถ้าเกิดคนทำใจได้กินนอนโอ้ยพี่เอาดับดีเซลเหรอโอ้ไม่ใช่ บางทีแค่ลำบากแค่ เวลาเรามาแล้วตกค้างไม่ได้ลงอ่ะแหละเพราะเรากินค่าเที่ยวเนาะเราไม่ได้กินเป็นโอทีเนาะมาตกค้างแล้วก็ไม่ได้ตังค์เนาะ ทำไงอ่ะแล้วก็เฉลี่ยกันไป อย่าไปคิดว่าตกค้าง มันเรื่องปกติครับงานต่างประเทศ เมื่อก่อนนี้กว่าผมจะปรับตัวได้ก็นานอยู่นะตอนผมมาแรกๆผมวิ่งปั๊มผมไปเช้าเย็นกลับทุกวันเนาะแล้วก็มาอยู่อย่างเงี้ยคือขับรถไม้เดียวถึงอย่างเงี้ย1,000 โลเงี้ย1,000 โล500 โล ฝาหนึ่งเงี้ยก่อนนี้ขับรถเต็มที่ก็แค่100 โล200 โลเนาะพอเรา up level ขึ้นมาแล้วก็แบบ active ขึ้นมาต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานแบบคือถ้าเรามัวแต่นอนเรามัวแต่อะไรบางทีมันก็ต้องแบบ มันก็ต้อง มาเอาคิวด้วยเนาะถ้าเกิดเรามัวแต่นอนอยู่มันก็ตกคิวไปมันก็ไม่ได้งานอีก เราก็ต้องแบบแข่งกับเขามั่งอะไรมั่ง จังหวะงานช่วงมีงานเยอะเราก็ต้องทำเที่ยวหน่อยเวลามีงานน้อยแล้วก็แบบ ถัวเฉลี่ยกันไป ก็สบายได้พักไปถือว่าได้พักไป ไม่ขึ้นละ คิดว่าจะขึ้น ไปไหนต้องให้เขานำตลอดครับเนี่ย <laughs> ไม่ได้ผมต้องประกบหลังไม่ได้เดี๋ยวเกเรต้องคุมสถานการณ์ไว้อย่างเดียว